อ๋อเป็นด่าภาษาเวียดนามเหรอ ด่าได้เดียว ไปโชว์ดิโชว์ดิ เป็นไงบ้างครับตอนนี้ความรู้สึก
ง่วงนอน
เมื่อคืนนอนมากี่ชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงพอพอหรือไม่พอ
ไม่พอ นอนเมื่อคืนเนาะ เน้นนอนเมื่อคืนเนาะ
เราต้องนั่งจากที่สุวรรณภูมิไปลงที่ดูไบครับ เพื่อที่จะต่อเครื่องไปที่เอ่อริยาดหรือว่าซาอุดิอีกรอบหนึ่งก็เวลารวมในการเดินทางรวมเปลี่ยนเครื่องแล้วทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงครับ นั่งกันยาวๆเลยทีนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ดูไบอีกรอบหนึ่งครับ
ดูแดดข้างนอก ลืมเลยเปล่าวะ ถึงไหนแล้วครับ
สื่อมือดูไบแล้วเราไปต่อเครื่อง
ต่อเครื่องไปที่ไหนครับ
ไปริยาด
รอกี่ชั่วโมงครับ
น่าจะประมาณสามชั่วโมง ตอนนี้บ่ายโมงมันต้องบินประมาณสี่โมงสามสี่ชั่วโมงนี้นี่เจอริยาดครับ
ก็ตอนนี้ถึงท่าบัวนะครับแล้วก็รอกระเป๋าอยู่แล้วมีรถมารับแล้วก็เราไปเจอที่โรงแรมนะครับ
ได้ badge มาแล้วแล้วก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะขึ้นห้องไปพักผ่อนแล้วครับ เดินทางมา สิบสอง ชั่วโมง อยากนอนแล้วคิดถึงเตียงแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มี media day ด้วย ดูกันครับว่าพรุ่งนี้มี media day แล้วก็ทำอะไรกันบ้าง ครับ
เราจะไปไหนครับ
เราจะไปห้อง package room ครับ เพื่อไปเอาคีย์การ์ดของ ไม่ใช่ไป player เราเพื่อไปเอาคีย์การ์ด package room วันนี้ก็ก็จะเป็น media day ครับส่วนใหญ่แล้วก็มี rehearsal ของวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้เรา รอไปเอาคีย์การ์ดแล้วก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยไป wake up กัน เพื่อไปถ่าย media
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากไหม
มาก
แต่สีหน้าสีหน้าตื่นเต้นเป็นไงครับ
เต้นว่ะ
อะไรครับ
กำลังเลือกท่าอยู่ครับ
เป็นไงครับ มีท่าไหนน่าสนใจบ้าง
ไม่มีเพราะว่าใช้ท่าเดิม
ในในซ้อมซ้อมท่าไหน <laughs>
You need to hold it and to show it in a different way, like not only like this, but maybe something like this.
ถือถือยังไงดีวะถ้วยนี่คืออันใหญ่นะเอามันชี้อย่างงี้นะ
And like this, yeah. And as well, turn more to you. Yes, that's good. Perfect. Perfect, that's good. And one more. One, two. One, two. Smile one. Hey.
Can you create?
เขาจะออกออกออกเยอะออกเยอะ นั่นแหละไอ้เหี้ยพอให้ออกไม่ออก
Next one, please.
ไปทุกคนไปละ พี่กะ
เราไปไหนครับ
ไป practice room ครับ ไป set up แล้วก็ช่วงเวลา warm ของทีมโดยที่ว่าไม่เราไม่เคยไปแล้วก็ไม่ได้มีไกด์แต่ว่ามันยังมีพอมีป้ายบอกทางอยู่ แต่แค่ว่าคิดว่าน่าจะไม่หลงครับ เพราะเนื่องจากการมาซาอุครั้งที่สองแล้วก็ค่อนข้างชำนาญครับ แต่ไม่ใช่โรงแรมเดิม
เราจะหาเจอไหมครับ
หาเจอครับนี่ดูป้ายดูป้ายมองไม่ออกไม่ได้ใส่แว่นหรอเกี่ยวอะไรอ่ะ room เนี่ย
เอาภาษาเวียดนามวันละคำหน่อยครับ ได้ ให้ไม่ได้ดิทำไมครับทำไมทำไม
อันนี้วีเอ็มครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าฉันรักคุณ
อุ้ย ทางไหนครับ
สุดแน่ริมขวานะ
ห้องน้อยก็สุด
สุดเอ้ยหรือริมซ้ายวะ
ผมสุดริมขวา
ริมริมซ้ายปะเลขขี้อ่ะเลขขี้ริมซ้ายไป
ก็ดูดิ
ไอ้ห้องนี้มันแบบห้อง
อันนี้เลขคู่ไว้เห็นปะเนี่ยเลขขี้
มันหรูแหละมันแบบมันต้องมีราคา
อยู่
ผมผมอยู่ห้องนี้อยู่ผมอยู่ห้องนี้
นี่ไงเปิด
เยโดเนี่ยเป็นครั้งแรกว่ะที่
นั่งเรียง
เนี่ยตรงปรับระดับด้วยโคตรตึง Secret Lab พี่พันนั่งโซฟาไหมพี่มาเอาเก้าอี้กัน
นู่นไงมันมีโต๊ะว่าง
เอ๊ะ
ของชอบเลยอันเนี้ย ไม่รู้ว่าทีมอื่นเป็นไง ทีมกูนี่ใช้คุ้มสุดละ
ก็ตอนนี้ setting หมดเสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องซ้อมนะครับ
ครับผม อันนี้
อันนี้ห้องห้องแรกครับ เปิดเข้ามาจะเจอห้องนี้ก่อนเลย เป็นห้องครัว แล้วก็มีถังจานเอามี เครื่องซักผ้าได้ ไม่มีอะไรเลย ก็ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่น่าจะใช้ที่ตู้เย็น ปิดน้ำอยู่อะไร น้ำเบิกมากนะครับ น้ำเปล่ากินเลยอันแต่ตู้เย็นโคตรใหญ่ครับ แล้วก็นี่คือห้องน้ำ ฝั่งซ้ายคือห้องน้ำ ก็ ห้องแคบพอดีแล้วแคบอยู่ ห้าเมตร นี่เป็นห้องที่ซ้อมนะครับ ห้องใหญ่มาก ใหญ่สุดๆเป็นที่โล่งวิ่งเล่นได้เลยอ่ะ
มีอะไรด้วย
มี ลานให้ ไป ประชุมทีมแล้วก็ โซฟาแล้วก็ไม่มีแล้วที่เหลือก็เป็น ที่ซ้อมกันนี่บอลครับ บอลโม่
อ่า
ครับแล้วก็แบบ เอาแบบโค้ชอยู่นู่นสุดเลย
เรียกว่าที่เหรอวะ
วิววิวห้องซ้อมเป็นไง เปิดเปิดม่านโชว์ไหม
เฮ้ยอันนี้
เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรอัตโนมัติ
automatic เหรอ
เออ
แสงจ้าเลย
ว้าประกันเหรอ
เป็นวิว คนดีครับ
รู้จักเหรอ
มีตึกตึกที่คล้ายเรือด้วย
ชื่อว่าตึกอะไรครับ
ไม่ The Golden Ship Hotel เฮ้ย เรือทองคำเหรอ ก็มีแค่นี้แหละ
ก็
ขอตัวไปซ้อมก่อนนะครับ
เจอครับ
เชิญครับ บ๊ายบายครับ